มัดรวม 5 เหตุการณ์ที่ยืนยันว่าลิซ่าBLACKPINKรวยระดับมหาเศรษฐีนี ขึ้นแท่นเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกอีกคนแล้วสำหรับซุปตาสาวตัวแม่ลิซ่าBLACKPINKเพราะก่อนหน้านี้เธอติด1 ใน 10 ศิลปินที่ร่ำรวยที่สุดและคาดการปัจจุบัน ลิซ่ามีรายได้สุทธิอยู่ที่ 25 ล้านเหรียญหรือประมาณ 900 ล้านบาท เมื่อพูดถึงความรวยของลิซ่าก็ไม่ธรรมดาเพราะเธอเป็นเจ้าของบ้านหรูมูลค่ากว่า 7.5 พันล้านวอน 200 ล้านบาทบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่ซองบุกดงกรุงโซลเกาหลีใต้ และยิ่งไปกว่านั้นคือลิซ่าเป็นผู้ถือบัตรเครดิต The Black Card ผู้ถือบัตรนี้จะต้องมีรายได้อย่างต่ำ 526 ล้านบาท มีซุปตาเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้ครอบครองบัตรนี้ นอกจากนี้ลิซ่ายังเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการเครื่องประดับอย่างแบรนด์บูการีเธอมักจะสวมใส่ทั้ง แหวนสร้อยนาฬิกาออกสื่อให้ได้เห็นอยู่เป็นประจำและจากการทัวร์คอนเสิร์ตครั้งล่าสุด ลิซ่าได้นั่งรถยนต์หรูอย่างโรลส์รอยซ์โกสต์ Rolls-Royce Ghost Generation ที่ 2 สีน้ำเงิน ที่ตัวรถมีมูลค่ากว่า 32 ล้านบาท